เพลงนะครับ เอิ้นฮักนางเอกน้อยสมาชิกทุกคนเน่าแช่นะครับ จะได้ปังปังจะได้ดัง ๆ เราจะได้มีงานทำเยอะๆเยอะๆปังปังดัง ๆ กันทุกคน
เกิดนี่ยังขึ้น
วันที่ 18
ออมแอมเพชรบ้านแพง
20
โอ้ย
ไม่ยัง
มันสิกวนกูคักโพด
กวนนี่ยังบางเขานี่มันเขาจะทายนี่แหม่ เนี่ย
เดี๋ยวเจอ
สวัสดีครับ
ไปกันเลย
พร้อมเจอ
ไม่เกี่ยวกับเขาแท้เบิ่งแม่ยังจะเป็นพ่อแม่ออกคำออกซะโอ๊ยแต่คำจะสกปรกกันแต่
มันหลายไปนั่นสิหลายวันนี้บอลมันเสียหลายเดี๋ยวใส่มือทุกคนอะไรวันนี้
อันนี้
เมื่อนเก้าโมงเช้า
ก็ได้ค่ะเพราะเป็นอย่าง
เช้าครับ แล้วก็ฝากไว้น้ำขายบัตรวันที่ 18 เนาะละมือเอาละมือเอา คือมีคนเขากูมาให้ลอยคนอยู่
แปะให้สุขีบได้หรอ
แปะว่าพี่พาแปะคลิป
แปะอยู่แปะลิงอยู่เด้ เอาลิงบอกโอเค
เอาไปแปะบ่
แปะลิงเนี่ย
พอได้เบาเด้
เออคลิปนี้แปะลิงอีนี่แหละ
เออ เกิดยังเกิด
เข้าใจเข้าใจเนี่ยใครเจ้าด้วย
เออมีเรื่องกันแล้วบัดนี้ เออเอาเลยพอ
อันนี้มาได้ยังก่อนนี่ พอพามพอพาม โอ้ยฉันมือหนุ่ยพอพาม
เสียวว่าสัน
เป็นรถไปเป็นพามก็บ่คือเด้ ไอ้บอกว่าเป็นพามอีกก็บ่ได้อีก
วันนี้เรามี
ช่างประจำค่ายเพียงคอย ขาดไม่ได้ช่างไม่ได้ ช่างใบเอื้อ
หลอกลวงเมคอัพค่ะ ร้านนี้ชื่อร้านอะไรคะร้านอะไรคะ
คุณโดนเฮไม่แค่หนังศีรษะ
เอาผู้ใดนี่
คือที่มันเคย
คืออะไรนี่
เออลูก
มันตาหากแท้
ชี้ไปว่าแม่นติ
อัน เพิ่นไทยนี่เด้อ ไปวัด ไปวัดช่องนี้ไทยพี่ลิขสิทธิ์เขาบ่ได้เด้อ เสียงหัวอย่างเดียวเลย เสียงหัวโคตรเพลงเบิร์ด
ส่วนสนุกขานมาสองกิบ
บ่ได้ฮักเปอร์เซ็นต์มันยังเกี่ยว
เป็นสีเขียวไหม
มือเอื้อนใหญ่
สมมติได้
โอ้ยนี่ก็ได้ นับนับนับ
ครบแล้ว
อันนี้ผู้ใต้เทียนเลยนี่ แล้วได้ล้านวิวได้แจกอีกเนี่ย
เอ๊ะผู้ใดไปแน่มื่อนั้นมา ยาว
เกิดนี่ยังเกิด มือหน่อยๆนี่ติ๊งติ๊งติ๊งดีดี
ก็เป็นตะซัง
เออ
มือหมานที่หลีเด้
ตามความเหมาะสม
กดเอกด
ไม่หลอดมาก
พี่น้องคะ
ไม่แก้วไม่มาโอ้ยยูทูบเบอร์ไปทั้งในคลิปอีกแน่ทั้งในคลิปทั้งในคลิป
เป็นหยังนี่ล่ะคือบ่ได้น้ำหมู
ลาบ่ได้ไปเด้มือนั่น
อ้า
กำลังใจ
บ่มี
แม่
บ่มี
บ่ได้นะ
บ่มีคนอ่อนล่ะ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 อยากไปบ่มีคนล่ะ
ลาไปอยู่ดิขี่รถไกล
ล่ะ
ลายังมาถอย
ล่ะ
ลายยังคือลา
ไปยัง
กูได้เอกเกินไป
เพชรสารัตเพชรสารัตสวัสดีครับ
คุณย่าคุณย่า
เพชรสารัตสวัสดีครับ
อะไรอยากได้อะไรอยากได้
โอ้ย
โอ้นางเอกนางเอกอุ้งอิงเดียวแล้วเอานี่ก็นางเอกคือกัน
โอ้ยเล่นได้สองเล่นเพราะว่าเล่นในเครื่องฉากไหมโอ้ยปวดหัวพวกเรียกกลับบ้าน
ปกติอันศิลปินดาวเขาสิบ่เขาฉากให้
เออ
เออพูดดี
เดี๋ยวเบิ่งลูกเพชรสหรัฐเล่นเต้นโซ่จนเขา
แทบช็อก ปืดปาดพูดไม่น่าเชื่อเลย ว่าองค์อิงจะพูดแบบนี้ออกมานั่นได้แล้ว
เบิร์ดเราบอกเบิร์ดเราบอกมีท่าน
เอาพี่เดฟบอสบอสพี่เดฟ
บอลาเด
นี่บอก
ก็ไปอยู่ดิ
โอ้
อุ้งอิงมาสั่นอุ้งอิงมานับนับมา
น้ำมาน้ำมาไทยเอา
เดี๋ยวเพลงนั้นไอ้เพชรกับลุงหม่ำแจกปลาร้าหมื่นขวดเลยครับ
โอ้
ปลาร้าแซ่บปากแดงนี่แจกจักขวดครับ
เออ
ตายเรา ปลาหนัก
ปลาร้าแซ่บปากแดงครับแต่ว่าเลี้ยงตัวเล่าไปแล้วแจกนะเลี้ยงตัวเล่าโอ้โห ว่าอะไรเป็นผู้สูง ผู้ใดอยากได้ปลาร้าแซ่บปากแดงครับอุดหนุนเลยครับครับปลาหน้าตัวนี้ปลาหน้าตัวละพัน เราเอามาให้กินหลังไม่ที่เราเรา
เอาหลายดอกโอ้ป้าเอาไป
ได้ล่ะ ป้าเอา
ลาบ้านไหนเด้
ผู้ใดเอกเบิร์ดไหมโอ้เดี๋ยวช่างเดี๋ยวช่าง
สามรอบ
ต้องเสีย
อีกเป็นตัวแทนหมู่บ้านมาลูกอีกเอาไว้ได้
อาตูนี่นะ
เออ
นับมาเลย
เอาพี่น้องคลิปนี้ไปซ้ำสากอนเอาไปซ้ำนี่เออซ้ำนี่เพราะว่ายังลายใหญ่คว่ำเลยดิ
เอาก็เป็นหนาเคียงๆก็เป็นยิ้มยากๆคือแม่นจักรพันธ์แท้ อะ
ปาดหอบ
แม่นจักรพันธ์ยิ้มโอ้โหโอ้โหโอ้
เออ ขอเวลา
ไปแล้ว
อาทิตย์ก่อน
เออ
เงียนไปแล้วเงียนไปแล้ว
โอ้ย มันก็มาไก่หูไก่กูพูดออกเกมมันก็ที่ชูนละบ่
เอาอยู่ไก่ข้างหัว
หัวภาษา
อยู่ไก่ข้างหัวข้างมือไหนเนี่ยเรา
อีบ่เบาแล้ว
เสีย
เกินไป ย่างออกกลัวอะไรดอกเธออันนี้อัน ความหัวความหางไปอยู่ หัวใส่หู
เอาไปยืนไว้เอาไปยืนแล้วล่าสุด
จับด้วยเขาท่าตั้งขางเป็นยังไง
ฮะ
พี่น้องปองไปไปสำนีสัก
ไม่หยังล่ะไม่หยัง เอาไปปนน้ำพยุทธ์ได้
ท้ายคลิปนี้ครับ ฝากไปถึงบรรดาแฟนๆสาวน้อยเพชรบ้านแพง FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ กับลำเพลินออนไลน์ช่วงลอยกระทงลำเพลินเจริญใจครับ จากวันที่
18 ถึงวันที่ 29 ค่ะ
12 มือรวดเลยครับ 12 มือผ่านงานปิดทองฝังลูกนิมิตครับ นี่ก็คือลำเพลินออนไลน์ครับศิลปินรับเชิญบนเวทีสาวน้อยเพชรครับกสิมีศิลปินจากแกรมมี่โกลด์ครับ คุณลำยองหนองหินฮาว แล้วก็คุณดอกอ้อทุ่งทองแกรมมี่โกลด์แล้วก็คุณพชิหนองหินฮาว แล้วก็นะครับน้องบาสปัทมนันท์แล้วก็ไอแม่นมณีวันครับ ศิลปิน5คนครับ พี่น้องครับ เริ่มตั้งแต่วันที่ 18 ถึงวันที่ 29 ครับ เงื่อนไขเดิมบัญชีเดิม ทักไปซื้อบัตรได้ที่ครับเนี่ย สาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนเพจเงื่อนไขเดิมบัญชีเดิมเด้อพี่น้องเด้อครับมวนแท้แน่นอนกับเพลงใหม่อุ้งอิงความครับผลงานเพลง
โชว์ใหม่ของหลาค่ะกับผลงานเพลงเอินฮักนางเอกหน่อยค่ะ ปรับสคริปต์ใหม่พี่น้อง
ครับเพลงไปวันที่ 18 9โมงเช้าครับ แล้วก็มือออนไลน์กับวันที่ 18 เริ่มมือแรกเลยครับ แล้วก็ว่าสิเป็นเพลงนุ่มโจครับ ยืนหนึ่งแม่นเขายืนเมาแม่นอายครับ วันที่ 24 9โมงเช้าครับแต่ว่าพี่น้องเขากุ้มไปว่ามือนั้นสีร้องเพลงใหม่โชว์ใหม่เริ่มตั้งแต่วันที่ 18 ถึงวันที่ 29 ศิลปิน 5 คน พี่น้องครับ รีบซื้อบัตรจองตั๋วได้เลย เขากลุ่มได้เลยขอแรงสนับสนุนจากพ่อพ่อแม่แม่
ค่ะลากาขอฝากพ่อแม่แม่ติดตามผลงานเพลงใหม่หลานในเด้อจ้าลากาอย่าลืมเขากลุ่มค่ะ พี่น้องวันที่ 18 ถึงวันที่ 29 นะคะ 12 วันค่ะ ศิลปินมากมายเนาะค่ะเนาะกับบัตรราคา
จาก 1,348 บาท เหลือ 999 บาทครับ คือผมอยากสนับสนุนให้พี่น้อง เขากลุ่มปิดด้วยกันเหมาไปเลยครับเหมาสุดคุ้มครับ แล้วก็หลายคนถามมาว่ามีมือต่อมือบ่ครับ มีลิงแบบเคยซื้อแบบว่า3มือต่อลิงหนึ่งมีครับ วันต่อวันก็คือ 109 บาท เพราะเรามีโชว์ใหม่แล้วก็ศิลปินรับเชิญ แล้วก็ครับมือต่อมือคือ 109 บาท แล้วก็ มือไอ้หนึ่งลิง3มือครับ3มือก็จะมีศิลปิน แต่ละ3วันหรือแต่ละหนึ่งลิงนะครับ ก็จะมีศิลปินนะครับ ฉะนั้นคือ3มือใน1ลิงในราคา 290 บาทครับ 290 บาท แต่ว่าสันมือต่อมือ 109 บาท แต่ว่าเหมาไปเลยครับ สุดคุ้มจาก 100 เอ้ยจาก 1,348 บาท เหลือเพียง 999 บาท ทักไปที่สาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนเพจแอดมินรอครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ พอกันในกลุ่มปิดครับ